สำหรับน้ำพริกไตปลาแห้งนะคะ ในขั้นตอนการทำค่ะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเป็นการเตรียมน้ำพริกไตปลาค่ะ และ step ที่สองนะคะ เป็นการเตรียมน้ำไตปลาต้มนะคะ กับเครื่องเทศสมุนไพร มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกนะคะ การเตรียมน้ำพริกไตปลาค่ะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมแรกนะคะ ก็จะเป็นพริกขี้หนูแห้งค่ะ หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ข่า กระชายนะคะ และขมิ้นค่ะ ส่วนผสมถัดมาก็จะเป็นผิวมะกรูดและพริกไทยดำนะคะ และเครื่องปรุงสำคัญนะคะ ก็จะมีกะปิค่ะ เมื่อนำส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดนะคะ โขลกให้เข้ากันนะคะ หรือว่าบดนะคะ ให้ละเอียดนะคะ เราก็จะได้เป็นน้ำพริกไตปลาแห้งนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะได้น้ำพริกไตปลาแห้งประมาณ สามร้อยกรัมค่ะ เครื่องแกงที่โขลกได้นะคะ ก็จะมีลักษณะเนื้อเนียนนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เครื่องแกงที่ได้จะประมาณ สามร้อยกรัมค่ะ เราก็จะนำไปทำน้ำพริกไตปลาแห้งถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เป็นการเตรียมน้ำไตปลาต้มกับเครื่องเทศสมุนไพรนะคะ เราก็นำน้ำนะคะ ตามอัตราส่วนในสูตรนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศสมุนไพรนะคะ ลงไปค่ะ ก็จะเป็นข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ และตามด้วยไตปลานะคะ เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปต้มให้เดือดค่ะ เมื่อส่วนผสมของไตปลาที่เราต้มเดือดได้ที่นะคะ เราก็จะตักนำเครื่องเทศออกค่ะ เพื่อนำเฉพาะส่วนน้ำไตปลานะคะ ไปใช้ทำน้ำพริกค่ะ ค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนของเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ และน้ำไตปลาที่ต้มกับเครื่องเทศสมุนไพรเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำน้ำพริกไตปลาแห้งกันค่ะ ก็จะมีเนื้อปลานะคะ ในวันนี้ก็จะใช้เป็นเนื้อปลาโอนึ่งสุกค่ะ หรือเป็นปลาทะเลชนิดอื่นก็ได้นะคะ และมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะนำเครื่องแกงนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในกระทะนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะคั่วเครื่องแกงให้มีกลิ่นหอมก่อนค่ะ เมื่อเครื่องแกงร้อนนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำไตปลานะคะ ที่เราต้มกับเครื่องเทศไว้นะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่เนื้อปลาที่เตรียมแกะไว้ลงไปค่ะ ก็คนให้กระจายค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีๆนะคะ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมตรงนี้ค่อนข้างแห้งค่ะ ตัวน้ำพริกไตปลานะคะ ถ้าผัดให้แห้งนะคะ มากๆนะคะ ก็จะเก็บได้นานนะคะ ก็จะมีความชื้นต่ำค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันนะคะ ในระหว่างนี้เราก็จะเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ลักษณะของน้ำพริกไตปลาแห้งที่ได้นะคะ ก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ น้ำพริกไตปลานะคะ ถ้าเราผัดนะคะ ให้แห้งมากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ความชื้นนะคะ ก็จะต่ำ สามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือนค่ะ แต่ถ้าทำนะคะ น้ำพริกไตปลาที่มีลักษณะค่อนข้างไม่แห้งมากนะคะ เราก็ควรจะเก็บนะคะ ใส่ภาชนะปิดสนิทและเข้าตู้เย็นเก็บไว้ค่ะ น้ำพริกตาแดงนะคะ จะมีส่วนผสมนะคะ ก็ประกอบไปด้วยพริกขี้หนูนะคะ พริกชี้ฟ้า หอมแดง กระเทียม แล้วก็มีปลาป่นค่ะ หรือใช้เป็นกุ้งป่นก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงรสนะคะ มีกะปิ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาค่ะ แล้วก็เราจะใช้น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ ในการผัดส่วนผสมค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำน้ำพริกตาแดงนะคะเราก็จะนำพริกขี้หนูแห้งและพริกชี้ฟ้านะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำแล้วนำไปคั่วค่ะ ลักษณะของพริกแห้งที่คั่วได้นะคะ เราก็จะคั่วให้มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าจะไม่จะไม่ให้ไหม้นะคะ ส่วนตัวหอมแดงนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กลงค่ะ แล้วก็นำไปคั่วให้มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ ตัวกระเทียมค่ะ ก็ทำเหมือนกับหอมแดงนะคะ ในการหั่นให้ชิ้นเล็กลงนะคะ แล้วนำไปคั่วให้สุกค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ เมื่อคั่วส่วนผสมนะคะ ในส่วนของพริก หอมแดงและกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำส่วนผสมตรงนี้นะคะ ไปบดให้ละเอียดหรือว่าโขลกให้ละเอียดนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมค่ะ ลงไปบดนะคะ ก็ใส่หอมแดงตามลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้นะคะ ตัวส่วนของพริกหอมกระเทียมคั่วค่ะ ไปบดให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาปรุงนะคะ น้ำพริกตาแดงกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำน้ำมันใส่กระทะลงไปค่ะ ก็ตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำพริกนะคะ ที่เป็นหอมกระเทียมนะคะ ที่เราคั่วแล้วก็บดนะคะ เตรียมไว้นะคะ เราจะผัดกับน้ำมันนะคะ ให้น้ำพริก ค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ถัดไปจะปรุงรสค่ะ น้ำพริกตาแดงนะคะ ก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ ถัดไปค่ะ เราก็จะใส่ปลาป่นลงไปนะคะ หรือใช้เป็นกุ้งป่นนะคะ แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงรสนะคะ เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ กะปินะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับน้ำพริกตาแดงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟนะคะ คู่กับผักต่างๆนะคะ หรือว่าจะบรรจุนะคะ ใส่ภาชนะปิดสนิทค่ะ ลักษณะของน้ำพริกตาแดงนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถนำมาทานกับผักสดนะคะ ทั้งผักสุกหรือผักลวกนะคะ แล้วอาจจะมีไข่ต้มนะคะ ตรงนี้สามารถรับประทานได้เลย หรือว่าจะนำไปเก็บนะคะ ใส่ภาชนะปิดสนิทนะคะ โดยการบรรจุขนาดร้อนค่ะ แล้วก็สามารถเก็บรักษาได้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ หรือว่าถ้าเรา ผัดให้ไม่แห้งนะคะ ที่มีลักษณะชื้นกว่านี้นะคะ เราก็ควรเก็บน้ำพริกตาแดงไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะ สำหรับเมนูน้ำพริกนรกนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามีความเผ็ดมากนะคะ ในส่วนผสมเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้เป็นพริกขี้หนูนะคะ อย่างเดียวนะคะ หรือถ้าหากใครทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็ลดระดับลงนะคะ อาจจะใช้พริกชี้ฟ้ามาช่วยก็ได้นะคะ ตัวพริกนะคะ เราจะล้างให้สะอาดแล้วก็นำไปทอดนะคะ หอมแดงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะหั่นสไลด์บางๆนะคะ แล้วก็นำไปเจียวให้หอมเหมือนกันนะคะ ตัวกระเทียมค่ะ เราก็จะสไลด์บางๆ แล้วนำไปทอดนะคะ หรือเจียวให้หอมนะคะ ก็จะได้เครื่องที่เจียวนะคะ พักไว้นะคะสำหรับเครื่องปรุงน้ำพริกนรกนะคะ เราก็จะมีในส่วนของปลาป่นนะคะกะปิ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา และเกลือป่นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราได้ของที่เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งพริกนะคะ หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ เราจะนำส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้นะคะ ไปบดให้ละเอียดค่ะ ค่ะเมื่อเราบดส่วนของพริกแห้งนะคะ แล้วก็หอมแดงและกระเทียมเจียวนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลักษณะค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาผสมกับเนื้อปลาป่นนะคะ หรือกุ้งแห้งป่นค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ ก็จะมีกะปิน้ำมะขามเปียก น้ำปลาและเกลือค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะคะ ขั้นตอนการทำค่ะ เราก็จะนำส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ซึ่งก็จะมีน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็กะปินะคะ ใส่ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ และตามด้วยน้ำปลาและเกลือนะคะ เราก็จะเตรียมเครื่องปรุงนะคะ ให้ร้อนก่อนค่ะ เมื่อส่วนของเครื่องปรุงร้อนนะคะ เราก็จะใส่ตัวน้ำพริกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาแห้งเลยค่ะ ปลาป่นนะคะ คราวนี้ก็ผัดนะคะ ให้เข้ากันค่ะ การนำมาคั่วกับในกระทะนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเก็บนะคะ ตัวน้ำพริกนรกนะคะ ไว้ได้นานขึ้นนะคะ หรือถ้าทำทานเองนะคะ โดยส่วนใหญ่ ก็มักจะนำส่วนผสมที่เป็นของแห้งนะคะ ผสมกันได้เลยนะคะ ก็ได้แล้วนะคะสำหรับน้ำพริกนรกค่ะ ก็จะเห็นว่ามีลักษณะแห้งนะคะ มากกว่าน้ำพริกตาแดงและน้ำพริกไตปลาค่ะ สำหรับน้ำพริกทั้งสามชนิดนะคะ ก็จะมีน้ำพริกไตปลาแห้ง น้ำพริกตาแดง แล้วก็น้ำพริกนรกนะคะ ลักษณะของน้ำพริกทั้งสามชนิดนะคะ สามารถเก็บไว้ได้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ เนื่องจากกระบวนการผลิตนะคะ ในขั้นตอนการทำเราได้ผ่านความร้อนนะคะ แล้วก็ในการเก็บรักษานะคะ ก็ควรจะบรรจุในขนาดร้อน แล้วก็ปิดให้สนิทนะคะ ด้วยภาชนะ หรือว่าถุงหรือว่ากระปุกต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับน้ำพริกทั้งสามชนิดนะคะ เมื่อเราทำให้แห้งนะคะ เราสามารถเก็บไว้ได้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ หรือถ้าลักษณะของน้ำพริกที่มีลักษณะความชื้น เราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ